สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับพ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ วันที่เท่าใดกัน วันที่สิบสองแลงๆนะครับ วันที่สิบสองกุมภาตอนเย็นๆนะครับพี่น้อง จากคลิปก่อนนะครับ ที่ผม เอาเห็ดกระด้างเนาะ เห็ดกระด้างที่ ตัดตีนนะครับ ตัดขามันออกแล้วก็ อันนี้แบบตัดขาแล้วก็ตากเลยเนาะครับ ตากไปสองแดดแล้วครับ แห้งแห้งพี่น้อง แบบจับแห้งก็บ่ได้เนาะ ก็สิ เก็บแล้วนะครับ มื้ออื่นสิแพ็คนะครับ เริ่มแพ็ค แต่ว่าก็ยังมีเหลือตากอีกอย่างก็คือ อ่า ผักขี้เหล็กนะครับ พี่น้อง กำลังสิตากมื้ออื่นเนาะ เพิ่งได้มานะครับผักขี้เหล็กต้มนะครับ แล้วก็สิเอาไปตาก แห้งๆพุ่นล่ะพี่น้อง สิบีออกก่อนพี่น้อง เพราะว่า มัน มันสิเปลืองเนื้อที่เนาะ เพราะว่าผมสิเฮ็ดสุญญากาศ แพ็คเป็นแบบสุญญากาศนะครับ ซื้อถุงซิปมาแล้วก็ มื้ออื่นว่าสิไปเบิ่งถุงซิปนำนะครับ มื้อนี้ไปเบิ่งผักขี้เหล็กซื่อๆนะครับ ก็ได้มา สิบกว่าก้อนนะครับ แล้วก็ไปได้เส้นก๋วยจั๊บ สำเร็จรูปมา ท่าก่อนเด้อเอื้อยวิกกี้ <laughs> กำลังเร่งเตรียมของให้ครับ จึงเฮ็ดเป็นแบบแห้งที่สุดนะครับเพิ่นว่า สองแดดน่าจะพอแล้วมั้งครับ เพราะว่ามันแห้งแล้วครับ พี่น้องมันกรอบแรง แล้วก็แบบนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้แบบ เฮ็ดเป็นเส้นเลยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดเป็นเส้น เป็นเส้นแบบก่อนตากเนาะ ฉีกฉีกฉีก แล้วก็ยามสิเฮ็ดกินก็ค่อยไป แช่น้ำแล้วก็ต้มนะครับ แล้วก็ บีบน้ำออกเนาะ แบบนี้ แบบนี้สิแพ็กง่ายเนาะ เพราะว่ามันเป็นอันเล็กๆ สิซื้อถุงซิปมาใส่ล่ะครับพี่น้อง ก็หลักสิเอาใส่ถุงไว้ในตู้นะ มันกรอบแรงเด้พี่น้อง คัน คันกำก็สิแตกนะครับ มื้ออื่นจั่งสิเริ่มแพ็กนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็ สิเก็บก่อนครับ มันสองแดดล่ะ สองแดดมันสิแห้งแรงโพดครับ จับแรงมันสิบ่ได้นะครับ มันสิแตก ให้เพิ่นกินบ่เบิดก็ให้เพิ่นไปแบ่งหมู่น่ะ กินพอหายอยากหายคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องอาหารทางไกล ค่าแนวค่า ค่าซื้อ อั่น อาหารบ่ค่อยแพงดอก <laughs> แต่ว่ามันแพงนำค่าส่งเนาะ ค่าส่งไปต่างประเทศ ว่างหั้นนี่ไปซื้อก๋วยจั๊บสำเร็จรูปนะครับ สิบกว่าถุงคือสิแม่นห้าร้อยบาทนะครับ สิเก็บแบบเป็นดอก แบบเป็นดอกก็ ก็หักครึ่งดอกพี่น้อง เพราะว่ามันสิอันนี้เนาะ มันสิไปเปลืองเนื้อที่กล่อง ส่งกล่องเดียวกล่องใหญ่โลดนะครับ ว่าอยากกินส้มบักม่วงแรงแรงเดะเดี๋ยวนี้พี่น้อง คิดอยากอยู่แบบ อ่อมอ่อมละม่อมอยู่ แบบเป็นดอก มี มีอยู่สองแบบนะครับ แบบตัดตีนกับบ่ตัดตีน แบบตัดตีนก็เอามาตากอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สิส่งเลย ก็เป็นสองแดดล่ะ เขาตากมาจนแห้งแล้วเนาะ จั่งสิแพ็กแบบสุญญากาศพี่น้อง ครับนี่ครับพระเอกเรา เขียดครับ ผมเอามาตากอีกนะครับ มาตากอีกแบบหนึ่ง ทอดน้ำมันอ่อนอ่อนนะครับ ทอดไฟอ่อนอ่อน จวดกินกับตำแจ่วเนาะ ผู้ใดมัก ส่วนผมก็บ่ค่อยมัก เก็บไว้จั่งสิแพ็กเทื่อเดียวมื้ออื่นครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ ที่ลงคลิปไปเพิ่นแนะนำมาหลายนะครับ ก็ขอบคุณหลายหลายนะครับ ที่แนะนำมาให้ผมเฮ็ดเนาะ เพิ่นว่าให้เฮ็ดแห้งแห้งไปโลดนะครับ แล้วก็เฮ็ดแบบบ่ต้องไปล้างไปหยังเนาะเห็ดเพิ่นว่า มื้ออื่นจั่งสิแพ็กใส่ถุงซิปแล้วก็สุญญากาศเนาะ นี่แล้วแล้ว เขียดแห้ง สำหรับผู้มักเนาะ กินบักม่วงครับพี่น้อง บักม่วงมหาชนกดิบเนาะ แนวฝานเปียกไปเสีย สิยำนะครับ ยำใส่น้ำปลาแดก ใส่หัวหอม ใส่ข้าวคั่ว ใส่กะปินะครับ ปลาแดกตวงเด้อพี่น้อง มันค่อยสิแซ่บ มันสุกมันสิกินแซ่บนะครับบักม่วงอันนี้ แต่ว่าดิบก็แซ่บคือกันครับ แบบว่าเอามายำเนาะ ก็สิส้มพอดีบ่ส้มแรงนะครับ ส้มอยู่ระดับส้ม แต่ว่าบ่ส้มส่ำสามฤดูเนาะ สามฤดูนี่แป๊ดเลยครับ แบบความว่าส้มแรงนะครับ แต่ว่าก็สิส้มกว่า กว่าบักม่วงไอ้ที่เขาขายนำรถเข็นอยู่ครับ ไอ้ที่เป็นสีมันมันน่ะ มันเป็ดน่ะ เอามาตำกินกับข้าวนี่แฮ่งแซ่บครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี เก่าเก่าผมนี่สิรู้ว่าผมมักกินตำบักม่วงกับข้าว ความว่ามันเคยกินแต่น้อยอะพี่น้อง ความว่าเคยกินแต่น้อยแล้วก็เลิกโรงเรียนมาก็จักสิกินหยังเนาะ แนวเด็กน้อยแต่กี้มันหิวข้าวเนาะ เลิกโรงเรียนมาก็ตำบักม่วงแหล้วยำบักม่วงครับ สับบักม่วงครับ ยำเป็นเส้นน้อยน้อยผมมักครับ มันเข้าน้ำนัวดี มันกรอบเดะพี่น้อง ไปเบิ่งหม้อต้มขาหมูอะครับ ว่าสิแกงใส่ผักขี้เหล็กครับ มื้อเช้า สิลองแกงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กับผมก็แกงดู๋แล้วครับพี่น้อง ลง ลงช่องเนาะ เรือนงานผู้ใดน่ะ เรือนงานไผ เขาเจ้ามีงานไปยังบ่รู้อยู่ครับ บ่ได้อยู่บ้านโดนเนาะ ลืมช้อนเดะบัด แต่ว่ากินผู้เดียวกินมือก็ได้ดอกหวา ผมมักตอนน้อยน้อยแลบแลบนะครับ แลบแลบก็คือแบบน้อยน้อยบางบางเนาะ มันจั่งเข้าน้ำนัวครับ จักสิกินเบิดบ่เบิดผู้เดียว เดี๋ยวขอสับก่อนมาสวัสดีจ้าก่อน นั่น ม่อนมาแล้ว สวัสดีจ้าก่อน ทรงผมยังนี่ เบิ่งบอก บอกปลาลุงเนี่ยทรงผมยัง เออ มาแล้วม่อนน่ะ มาแล้ว เดี๋ยวไปหาม่อน สวัสดีจ้าก่อน น้องชื่อหยัง ชื่อน้องไอ อ่ะบ๊ายบายปลาลุงก่อน น้องไอไปเล่นกันเด้อ เห็นโม ไปไปเล่นพุ่น ใส่กะปินะพี่น้อง ใส่กะปิ อ่ะคือว่าเล่นกับไอละบาดเนี่ย เจ้าผงชูรสครับ ใช้น้ำตาล เกลือพริกป่นครับ หอม ใส่โตปลาแดกนะครับ น้ำปลาจักหน่อยครับ มาพี่มา มันยากนำรถบักนั่น
อืมเนี่ยมันรถมันสิได้อีนี่ก็บ่ให้เขาบายคือกัน บักอันนั้นอะไรมามันกับของมันมันก็บ่ให้เขาบายมันบายคือกัน อีมากูก็บ่ให้เขาบายคือกูคือกัน
อย่ามาใกล้มันสิเผ็ด อย่ามาใกล้มันสิแสบตาอย่ามาใกล้
หนูว่าให้มันมาเล่นขาใสสมอ มันมันมันเล่นขาใสหนูสมอ ฮะ
เขาก็เมียแล้วบาง
แต่ว่าเขาเล่นนั่น หนูก็ว่าเขาเล่น
อ้าไม่เร็ว
มันบ่เล่นสมอ
บ่เล่นแล้ว
หนูก็ว่าเขาเล่นนั่นนี่
เจ้าก็บ่ให้เขาเล่นนำ
นี่
มาพี่น้องแล้วแล้วเนาะ มากินนำกันครับ อืมปลาแดกแล้วนี่ อืม บ่อยากจับมันเหม็นมือครับ โอ้บักม่วงส้มกำลังดีเลย ผู้ใดมักส้มเนาะผู้ใดมักบ่มักส้มก็สิว่า อันนี้ส้มอยู่นะครับ ก็ใส่ใส่อันนั้นก็ได้ อืม ใส่เท่า เพิ่นไปเล่นขาใส ท็อปปิ้งด้วยตอนปลาแดกครับ อืม อืม ต้องใส่หัวหอมแดงนำเพราะว่ามันสิเจ็บท้องเด้พี่น้อง ถ้าตำเนี่ย ก็คล้ายๆกันนะพี่น้องเพราะว่าเพียงแต่ว่าตำมันใส่ครกเนาะอันนี้ยำ อืม ส้ม กินหลายบ่ได้สิเจ็บท้อง น้องไออย่าไปเล่น น้องไอ มาหาลุงเนี่ย ไปเล่นอะไรนะ หืม ไปเล่นอะไร คือมาสวัสดีจ้าป้าลุงเลยไหม ทรงผมสวยอยู่บ่ เอาผมปากกีบมาให้ป้าลุงเบิ่งเลยไว้ กีบสวยอยู่บ่ เบิ่งเบิ่งกีบสวยบ่ อืม อืมอันหน้าเข้ามา <laughs>
ยังกว่า
น้ำขวดแล้ว เช็ดแก้วได้บ้าง ควบมันมาส่งเนาะพี่น้อง จงให้แม่ อืม เผ็ดเผ็ด เอาจงให้แม่ ไป สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับติดตาม ช่องThorUbon KhonBanKhame ครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ น้องไอมาสวัสดีไว้ มาสวัสดีพี่พี่พี่สวัสดีใกล้ๆ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีครับ